ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับ เมื่อล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีอย่างฮุนมานีได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงมอเตอร์โชว์ที่จัดขึ้นที่ผ่านมานะครับ มียอดจองค่อนข้างที่จะน่าพอใจและมากกว่าที่คาดไว้ แต่อย่างที่บอกไปชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เซ็งเพราะพวกเขาคิดว่าทำไมไม่คิดที่จะช่วยเหลือภาคเกษตรกรหรือว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศก่อน ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวหงอกคนนี้คนเดิมสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวของคนกัมพูเชียกันอีกแล้ว โดยในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ มันมีการจัดงานมอเตอร์โชว์ที่กัมพูชาด้วยนะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าน่าจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของรถไฟฟ้าที่ได้นำเข้ามาที่กัมพูชานะครับ ซึ่งยี่ห้อที่ได้นำเข้าไปเนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือ จี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่า Great Wall Motor ซึ่งรถที่นำเข้าไปก็จะคือรุ่น Ora Good Cat ที่เคยตีตลาดในไทยมาแล้วนะครับ รวมถึงจะมีอีกสองรุ่นไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะ นั่นก็คือรุ่น แท้ง ห้าร้อย แล้วก็มีรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ที วาย แปดสิบ นะครับ เห็นบอกว่าจะเป็นรถที่เหมาะสำหรับทุกครอบครัว ก็น่าจะเป็นรถอเนกประสงค์อะไรประมาณนี้ และก็ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากประชาชนชาวกัมพูเชีย ส่วนสำหรับรถน้ำมันก็ยังคงมีการเปิดตัวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถดีเซลหรือว่าเบนซิน และในช่วงที่เปิดงานนะครับ ก็มีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของกัมพูเชียที่ชื่อว่านางจำนิมมนได้เปิดเผยด้วยนะครับว่าการจัดงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชา แล้วก็มีรถยนต์หลากหลายแบรนด์ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ แล้วก็มีการแสดงนวัตกรรมของรถยนต์ในแต่ละค่ายที่กำลังจะขายอย่างเป็นทางการในกัมพูชา และหลังจากที่งานนี้ได้จบลงเห็นบอกว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีเกินคาด และรองนายกรัฐมนตรีอย่างฮุนมานี ซึ่งก็คือน้องชายของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของกัมพูชานั่นเอง เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในครั้งนี้ถือว่าดีเกินคาดประมาณว่ามีคนเนี่ยเข้ามาจองรถมากกว่าที่คิดเอาไว้เยอะ ซึ่งก็ตรงตามนโยบายที่คาดกันไว้ตั้งแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยาวมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ากัมพูชาจะต้องมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยานยนต์ และณปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่ในเส้นทางอยู่เหมือนเดิม และนี่คือวิสัยทัศน์และระยะยาวของรัฐบาลกัมพูชาณปัจจุบัน รองนายกรัฐมนตรีฮุนมานีก็บอกเอาไว้แบบนี้ และหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกรายงานออกมานะครับ มันก็มีเพจหลายๆเพจของกัมพูชาได้เอาข่าวนี้เนี่ยออกไปลง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือประชาชนชาวกัมพูชาดันมีกระแสไปในแง่ลบเสียมากกว่า เพราะคนกัมพูชาส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะซื้อรถได้ ที่ทางรัฐบาลกัมพูชาออกมาประกาศว่ามีคนจองรถมากกว่าที่คาดไว้หลักๆก็น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตของกัมพูชาเองเสียมากกว่าที่พอจะมีสตุ้งสตางค์ในการซื้อรถรวมถึงน่าจะเป็นวงศาคณาญาติของนายกรัฐมนตรีนั่นแหละที่เอาญาติญาติของตัวเองมาเป็นคณะรัฐมนตรีทั้งคณะรวมถึงผู้จงผู้ช่วยและข้าราชการทั้งหมดหลักๆก็จะเป็นคนในเครือญาติของฮุนมาเน็ตทั้งนั้น อย่างที่รู้กันนะครับว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยก็คือลูกของสมเด็จฮุนเซนซึ่งสมเด็จฮุนเซนก็คือทหารที่ยึดอำนาจมาอีกทีนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็สถาปนาให้ครอบครัวของตัวเองกลายเป็นผู้นำของกัมพูชาโดยเบ็ดเสร็จ และเรื่องนี้แหละมันก็เลยทำให้คนกัมพูชาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ว่าทำไมถึงออกข่าวอะไรมาแบบนี้เพราะคนส่วนใหญ่ของกัมพูชาไม่สามารถที่จะมีเงินในการซื้อรถแบบนั้นได้อยู่แล้วเพราะขนาดเงินที่จะใช้กินในแต่ละวันยังไม่ค่อยพอกันเลย งานก็หายากเศรษฐกิจโดยรวมก็ไม่ดีการส่งออกก็ไม่มีแถมยังเป็นหนี้จีนอีกบานเบอะอันนี้ยังไม่นับรวมในหลังจากนี้ที่เห็นบอกว่าจะมีการกู้เงินจีนในการขุดคลองเดโชอะไรสักอย่างนะครับหรือว่าจะเป็นการกู้เงินที่จะใช้นำมาปรับปรุงพัฒนาถนนหนทาง แถมที่ดินในตอนนี้ ที่ทำมาหากินหลักๆไม่ว่าจะเป็นเมืองเสียมเรียบ ในตอนนี้เจ้าของก็กลายเป็นคนเวียดนามกันไปหมดแล้วเพราะคนเวียดนามก็ได้มาคว้านซื้อที่ในย่านที่มันเป็นหัวเมืองเนี่ยนำมาเปิดร้านขายของกันเยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนคนกัมพูชาแท้ๆก็โดนไล่ที่ไปอยู่ที่อื่นนะครับซึ่งคนกัมพูชาส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะรู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนและก็ไม่อยากจะเชื่อว่างานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาจะมีคนไปจองรถอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วถึงจะขายรถได้เยอะแยะมันจะมีประโยชน์อะไรกับประชาชนส่วนใหญ่ของกัมพูชาที่หลักๆจะเป็นเกษตรกรทำไมถึงไม่มีนโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนกลุ่มนี้ก่อนแต่ดันไปใส่ใจกับเรื่องขายรถขายลาทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาทราบเรื่องนี้พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการจริงๆก็คือการพัฒนาในเรื่องการเกษตรการหาตลาดที่จะขายของหรือไม่อย่างน้อยๆก็ควรมีมาตรการช่วยเหลือเรื่องภาษีบ้างหรือถ้าทำเรื่องนั้นไม่ได้เอาเรื่องที่มันง่ายไปกว่านั้นเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอยากจะให้กฎหมายของกัมพูชามีความยุติธรรมมากกว่านี้ลงโทษพวกที่ทำผิดกฎหมายให้มันจริงจังไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนทุกคนจะต้องได้รับการลงโทษที่เท่าเทียมกันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประชาชนไม่ต้องการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการขายรถที่เป็นรถนำเข้าแต่ประชาชนอยากรู้ว่าพืชผักที่ปลูกอยู่เนี่ยจะมีตลาดในการขายหรือเปล่าหรือจะทำยังไงให้ราคามันดีมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโม้เหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนรวยก็รวยกันต่อไปส่วนคนจนก็จะยิ่งจนลง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมรถที่นำเข้าแล้วมาขายที่กัมพูชาถึงได้แพงกว่าประเทศข้างเคียง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าโม้มากในเมื่อคนส่วนใหญ่ของกัมพูชายังจนกันอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชากำลังจะแย่ คนจน คนชราเด็กกำพร้า คนพิการ คนป่วย คนพวกนั้นไม่มีเงิน ข้าวก็ไม่มีจะกิน พวกเขากำลังนอนตาย ทำไมรัฐบาลถึงไม่สนใจที่จะดูแลพวกเขาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนรวยมีความสุข แต่คนจนกำลังเครียดว่าพวกเขาจะมีตลาดในการขายของหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายานพาหนะเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวกัมพูชาในตอนนี้จำเป็นเหรอ ในตอนนี้สิ่งที่จำเป็นสำหรับคนเขมรคือข้าว หรือเงินในการซื้อข้าว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอวดแต่สิ่งที่ไม่น่าอวดในตอนนี้เมืองมีแต่โจรและยาเสพติดทำไมไม่ไปกวาดล้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมรถที่ขายที่กัมพูชาถึงได้แพงกว่ารถที่ขายที่ประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะมีคนอีกหลายคนที่เป็นหนี้ธนาคาร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เหรอวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศ อ่าหลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่คนเขมรเขาจะคิดเหมือนๆกันนะครับ ก็คือจะออกข่าวแบบนี้ออกมาทำไมในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ของเขมรไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยกับเรื่องเรื่องนี้ คือคนเขมรเนี่ยเขาอยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องภาคการเกษตรเสียมากกว่านะครับ ในตอนนี้เนี่ยเท่าที่นะหาข้อมูลดูเห็นบอกว่าของที่กัมพูชาขายหลักๆเนี่ยก็จะขายภายในประเทศนะครับ ซึ่งในตอนนี้ต้องยอมรับว่าคนในกัมพูชาเอง บางส่วนก็ยังไม่ค่อยที่จะสนับสนุนของในกัมพูชาเองเลยนะ หลักๆเนี่ยก็จะสนับสนุนของที่มาจากประเทศไทย เพราะคุณภาพมันดีกว่า ก็เลยทำให้ในตอนนี้สินค้าของกัมพูชาเองเนี่ยมันขายไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งคนกัมพูชาพวกเขาก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือเขาในเรื่องนี้ ควรที่จะหาตลาดในการขายของภายในประเทศให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยคนกัมพูชาก็จะลำบากแบบนี้นะครับ อ่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับเนื้อหาสาระของคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปคลิปนี้ก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะในช่องคอมเมนต์ และสุดท้ายก็ต้องขอย้ำอีกสักหนึ่งที ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วย และสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ